สบายดีพี่น้องทุกคนมื้อนี้ว่าสติจะพาทุกคนมาอยู่ที่ สยามพารากอนนะทุกคนกมาเบิ่งงานเปิดตัว ไล่ของลุยวิตตองนะทุกคน ก็ เป็น สิ่งที่ เห็นแล้ว แบบ สวยงามที่สุดเลยนะเพราะว่ามันเป็น ลวดลายที่มีสีสันหลากหลายเลยนี่เลยทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่นาสยามพารากอนเลยทุกคน ไฮไลท์ของเราก็คือนี่เลยเป็นงานของลุยวิสตอง นะ เป็นงาน ลวดลายของลุยวิตตองก็ว่าได้เนาะ สวยงามอยู่ดี นี่เลย สวยงามเลย นี่แหละทุกคนเป็นไฮไลท์เป็นสิ่งที่บาสติอยากจะ พาทุกคนมาชมเนาะทุกคน เพิ่งเปิด โตเลยในมือนี้เลย วันที่2 เมษายนทุกคนนี่เลย อันนั้นก็สิเป็น อาจจะเป็นลวดลายแบบนั้นนะทุกคนเป็นลวดลายกระเป๋าบ่อย่างเงี้ยก็ประมาณนี้นะ อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าฟักทอง ลวดลายที่มีสีสันแปลก สีสันแปลกตาขนาดเลยนะ แล้วก็มี หมึกนะทุกคน สุดยอดเลย คนก็เสียหลายอยู่พอสมควรนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงกว่าจะ6 โมงแล้วเนาะ ไปบอสวัสดีจ้าทุกคน ย่างเบิ่งรอบๆเลยเนาะ แต่ว่าสวยงามไปเลย ลวดลายสวยงาม สีสันแปดปาดสีสัน สุดยอดเลยดิ ไอเดียการออกแบบ เมื่อไหร่จะว่ามันเป็นเอียง PU โฟมบ่หรือหยัง แข็งเป็นอาจจะเป็นABS บ่ บ่แม่นเบรกนะทุกคนเป็นพลาสติก ABS หรือว่า PE หรืออิหยังสินะ แต่ที่แน่ๆเป็นพลาสติกแข็งแน่นอน สุดยอดหลาย แต่บรรยากาศ มีรถไฟฟ้า โอ้สีสันของเพิ่นเด็ดงามอีดีไหม คนก็มาถ่ายรูปหลายขนาดเลยเพราะว่ายัง เป็นมื้อแรกที่เพิ่นเปิดโตเปิดงานเนาะทุกคน บ่าวสติก็จะบ่ได้เข้าไปนั่งถ่ายดอกเพราะว่า บ่ได้มีมือกล้องนะทุกคน <laughs> อาจสิประมาณนี้นะ ค่อนข้าง สวยงามเลยทีเดียว มาเบิ่งมาชมได้เด้อทุกคน อยู่หน้าร้านสยามพารากอนเลย นะสวยงามอีหลี คนก็สิหลายแหน่จักหน่อย เขาก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปเนาะ ส่วนใหญ่สิมีทุกเพศทุกวัยเลยแต่ว่า ที่เห็นก็ส่วนใหญ่ก็อายุวัยกลางคนทั้งนั้นเลย นะ เป็นแลนด์มาร์คเลยแหละทุกคนเรียกว่าไงพ่อ คน เดินเพ่นผ่าน คือเป็นแลนด์มาร์กเนาะคือว่าแหละ สยามพารากอนบ่มีไผบ่ฮู้ มาลุ้นกันมื้อนี้สิได้เจอดาราจักคนบ่มื้อนี้ ได้เจอดาราจักคนบ่ แต่ก็สวยงามดีเลยล่ะ โอ้ อันนี้ก็ที่เพิ่นเฮ็ดนี่เป็นไม้อัดทาสีทุกคน บาสตีเฮ็ดงานเกี่ยวกับช่างบาสตีก็เลยรู้ โอ้สวยงามไปเลย สุดยอดเลย ก็เบิ่งกันไปยาวๆทุกคนไป สิย่างพาทุกคนย่าง ส่องซ้ายส่องขวา ให้ได้เห็น แต่ละมุมนี่เป็นตัวหมึกเลยทุกคนเอาเบิ่งดีๆเอา ปกติว่าเป็นตัวหมึกแต่แปลกที่มีแบบว่า ไอ้ขวัญของ ไอ้ผลไม้เนี่ยนะเพิ่นว่าจะได้วะ ขั่วบ่คือหยัง <laughs> นี่เลย นี่ก็เป็นคอนเซปต์ของงานเนาะ Louis Vuitton เอียงเนาะ อ่านบ่เป็นบัดนี้ต้นน้อยๆอ่านบ่เป็น กุละ สุดต้นแบบ ลวดลายของ Louis Vuitton เบิ่งเอาเลยวัน นั่นเลยก็เป็น ชื่อของงานนั่นแหละ ยอดเลย งานนี้คุ้มสุดเลยคุ้มหลายเป็นงานที่ มันสวยงามนะทุกคน ยังไงทุกคนมาเบิ่งโดยตาเจ้าของเองเนาะ มันก็งามดีนะ นะ นี่เลย ถ่ายหย่อนแสงนะบัดนี้ สุดยอดเลยดิ สวยงาม มื้อนี้ว่าสติจะบ่ได้พาทุกคนย่างเข้าไปในห้างสยามพารากอนเนาะทุกคน ก็เพราะว่า หลายๆคนก็คงสิเห็น แล้วเนาะ จะบ่ได้ย่างเขา สุดยอดเลย สุดยอดเลย คนมาเล่นมาเที่ยว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซาตีเนี่ยเด้อทุกคน พอ สุดๆเลยมาเนี่ย นะ โอเคทุกคนก็อย่าลืม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวซาตีนำเนาะนี่ก็เป็นอีกมื้อหนึงที่พาทุกคนมาเลาะสยาม นะ หลังจากที่เพิ่นเปิดโตงานของลุยวิตตองหรือว่า ลวดลายของลุยวิตตองเนาะ ไป โอ้โต คนย่างเขาห่าง สุดยอดเลยดิ คนหลายแฮงเลย อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คเลยก็ว่าได้เนาะทุกคน ซึ่งคนใดมาก็ต้องมาถ่ายรูปกันเนาะทุกคน มุมนี้สุดยอดเลยดี ก็เป็นน้ำใสงามเลย ข้างล่างก็คนย่างเต็ม บ่าวชาตรีจะพาทุกคนมาเลาะกันมื้อนี้ ไปแล้วนะจ๊ะ โอเค สำหรับคลิปนี้บ่าวชาตรีก็ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย